ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่วันใหม่นะครับโอ้วันนี้ผมมาที่โตเกียวดิสนีย์ซีนะฮะจะไปดิสนีย์ซีนะเพราะว่าดิสนีย์แลนด์เราเคยไปมาแล้ว2ครั้ง ก็เลยรอบนี้ก็เลยมาโตเกียวดิสนีย์ซี เธอแม่งเป็นอะไรที่โคตรนับถือกับพวกยูทูบเบอร์สายครอบครัวมากที่เขาแบบ โอ้โห มีพลังที่จะถ่ายคลิปไปด้วยแล้วก็เลี้ยงลูกไปด้วยตอนนี้ผมว่า บางทีมันแทบจะไม่ไหวแล้วกับการ เลี้ยงลูกไปด้วยถ่ายคลิปไปด้วยแล้วก็ ทำคอนเทนต์ไปด้วยมันเหนื่อยมากๆทุกคนบางทีอาจจะได้ไม่บางทีหลายอันมันอาจจะตกหล่นลงไปนะครับก็ขอคารวะสำหรับสายครอบครัวที่ทำคลิปไปด้วยแล้วก็ เลี้ยงลูกไปด้วยนะฮะโอ้โหตอนนี้ปวดแห้ง2 วันมานี้นะปวดหัว <laughs> โคตรปวดหัวทั้งละไมทั้งในไทยนะแต่วันนี้เรามีสมาชิกเพิ่มมาอีก4คนนะครับมาเที่ยวที่โตเกียวดิสนีย์ซีวันนี้นะฮะ การเดินทางจะเป็นยังไงกับการเที่ยวครั้งนี้อาจจะถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างก็แล้วแต่อารมณ์นะครับทุกคนไปแล้วจ้ะ เจอกันที่ข้างในโตเกียวดิสนีย์ซีนะครับ วันนี้ทัวร์จีนเราเพิ่มขึ้นนะครับ จาก10คนตอนนี้มีกี่คนแล้วครับ
ผมจากมณฑลเซินเจิ้น
จากมณฑลเซินเจิ้น ตอนนี้เรากลายเป็น14คนไปแล้วนะครับ มีสมาชิกเพิ่มขึ้นมาใหม่ อีกหนึ่งบ้านนะฮะ นั่นก็คือโตเกียวดิสนีย์ซี จัดไปอยู่กับสัญลักษณ์ประจำของดิสนีย์นะครับก็คือลูกโลกตัวนี้นี่เอง ก็เริ่มจะร้อนแล้วแหละตอนนี้นะฮะ ร้อนแล้วร้อนแล้วร้อนแล้วเสื้อหนาๆแต่ผมเสื้อข้างในมันบางไง นะครับนะครับชอบไหม ชอบไหม ชอบครับ ตอนแบบบอกว่า ไทยๆมาถ่าย YouTube กันนะเดี๋ยวเอาไว้ดูด้วยกันนะ ครับ พอถึงงานวันจริงไทยๆไทยๆถ่ายรูปหน่อยไทยๆถ่ายคลิปหน่อยโอ้ ฝันไปเถอะป๊าป๊า ไป
ลูกนี้ใส่กระโปรงมาดีกว่า ตอนแรกว่าจะใส่กระโปรงไง ตอนนี้
ตรงนี้ก็แอบเหมือนคลองเป็นคลองเหมือนอิตาลีครับที่เวนิสของประเทศอิตาลีนะทุกคน ก็เฮ้ยเจ๋งดี แต่แม่งงที่หมายแต่ตอนนี้แม่งก็ดีอย่างนะครับตอนนี้มันก็ดีอย่างทุกคนมันจะมีไอตัว map นี้เดี๋ยวผมมาให้ดู นี่ทุกคนมันจะเป็น map ให้เว้ยแต่ผมไม่รู้ว่าทำไมมันถึงมีลายขีดๆแล้วเป็นแอปโปรแกรมของดิสนีย์เขาที่ทำให้ เราสามารถเช็คได้ว่าเครื่องเล่นแต่ละอันรอเท่าไหร่แล้วมีห้องน้ำที่ไหนมีร้านอาหารยังไงแบบไหนนะครับแม่งโคตรดีอ่ะทุกคนมันมีแอปนี้ให้ด้วยนะ เราชอบหมอลำเลยเหรอ
เขาให้เราเลยอ่ะ น่าจะใช่อ่ะเขาน่าจะให้เราเลยอ่ะ
เอามาสนุกไหมครับ สนุกไหมครับเนี่ย
สนุก
สนุกเหรอครับ นั่งนะนั่งนะ
本日は
ไปแล้วฮะเครื่องเล่นเครื่องแรกของเราไทยๆอันนี้คือเครื่องเล่นเครื่องแรกของเราใช่ไหม นะ ไงครับ ไงครับ สนุกไหมครับสนุกไหมลูก ไม่สนเลยเหรอ
แมวแมวแมว มีแมวที่สงสัย ตัวนี้มันชื่ออะไรนะอารีนาเบล
มาเลย
เอาครับทุกคนเครื่องเล่นอันที่สองของเรา <laughs> ได้กรี๊ดแหละดูแล้ว เด็กๆจะไหวหรือเปล่ามาม่ากับเด็กๆไหวไหม
จะไม่ใส่
สู้ไหม ทำไมสู้ไหม
สู้ไหมคะ
ใครจะกล้าเล่นมาลูก ใครจะกล้าเล่นไหมเล่นนะโอเคนะ โอเค ไทยๆบอกกล้าเล่นทุกคน ขึ้นอีกรอบไหมลูก ขึ้นอีกรอบไหม
รอบแต่ว่าเอาพรุ่งนี้
ฮะ ขึ้นอีกรอบไหม อีกรอบเหรอ
สนุก
แต่เอาพรุ่งนี้ใช่ไหม
พรุ่งนี้
โอเค เครื่องเล่นอันต่อไปของเรานั่นก็คือแอเรียลนะครับพาลูกๆมาดูแอเรียลหน่อยพาละไมละไมชอบแอเรียล ละไมชอบแอเรียลใช่ไหม ชอบไหมคะแอเรียล คนนี้คืออะไรครับอยากไอติมเหรอครับ
ไม่ไหวแล้ว
ข้างหน้ามีไอติมลูก ข้างหน้ามีไอติม อยากไอติมแล้ว
หายติมให้ลูกก่อนนะบุ๊กเอ้ย
คนนี้ดีดแล้วคนนี้ดีด
นี่ได้พลังเฟรนช์ฟรายไปแล้ว
ได้พลังเป็นฝ่ายแล้ว มีเรือดำน้ำด้วยไทยเห็นยังนั่นน่ะ ตอนนี้มั่วไปหมดแล้วทุกคนแต่ละคนต่างกระจัดกระจายนะครับแต่ว่ายังไม่ได้หลงกันนะฮะ ด้านในนี่คือตรงกลางของภูเขาไฟนะครับมีเครื่องเล่นมากมายมีทางให้เดินวน แม่งเจ๋งว่ะเท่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  สภาพคนอยากดูพาเลท อย่าไปชนใครนะอย่าชนใครนะดูคนด้วยนะ มันก็จะเป็นลูกงอแงซื้อของเล่น ลูกงอแงซื้อของเดี๋ยวคนนั้นอยากได้นี้เดี๋ยวคนนี้อยากได้นั้น แม่งใครทำคอนเทนต์ครอบครัวแล้วไม่เหนื่อยนะ สุดตีนมาก สุดสุดจริงๆผมนี่แบบ ยอมว่ะ ยอมใจคนทำ YouTube ช่องครอบครัวจริงเนี่ยกับลูกสาวเนี่ย ลูกสาวอยากได้ ลูกโป่งก็เลยต้องซื้อให้นั้นไม่หลบก่อนลูก หลบรถหลบรถหลบรถ เนี่ยลูกสาวอยากได้อะไร ลูกสาวอยากได้ลูกโป่งอันนี้ ลูกสาวอยากได้ก็เลยต้องซื้อให้
นี่ไง
นี่อะไร
คืออะไรน่ะ
นี่เป็นรถอ่ะ นี่เราจะไปไหนกำลังจะไป Toy Story กันนะครับ เดี๋ยวไปดู Toy Story กันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง ทุกคนเรากำลังจะไปเล่นเครื่องเล่นใหม่กันด้วยที่เพิ่งจะเปิด นะครับนั่นก็คือเครื่องเล่น Toy Story นั่นเองนะฮะแต่เส้นทางที่ผมกำลังจะเดินไปนี่คือเส้นทางที่กำลังจะไปเล่นเครื่องเล่นที่มีชื่อว่า Toy Story มาดูผู้คนกันดีกว่าเย็ดเค ยังโหด
A few moments later.
สรุปแล้ว Toy Story ไม่ได้เล่นนะครับรอไม่ไหวฮะคนเยอะเกิน บอกแล้วว่าการมากับเด็กนะฮะ ก็ไม่ได้เล่น ถึงจะมาผู้ใหญ่พวกเราไม่ชอบต่อคิวเมื่อกี้ กะจะใช้เงินแก้ปัญหาก็ พนักงานบอกว่ารอ10 นาทีแต่มาดูในบัตรที่กดจริง รอไปครึ่งชั่วโมงครับ ท่านผู้ชม ขณะนี้เวลา 15:25 น.นะครับ ตามเวลาประเทศญี่ปุ่น หนูละไมได้หลับลงไปแล้ว หลับไปได้สักพักใหญ่ๆแล้วแหละ และที่นี่ก็คืออินเดียนาโจนนะครับ ข้างบนเห็นไหม อ๋อ เจ๋งว่ะ แต่ไม่ขึ้นขี้เกียจต่อคิว แล้วเราก็เดินมาถึงตรงอาราดินนะครับ คนอย่างเยอะ ใครเขาร้องได้ด้วยเหรอ ตรงนี้มีต่อคิวเอามิกกี้เมาส์ตอนนี้เมียผมกำลังไปต่อคิวเพื่อจะเอามิกกี้เมาส์อยู่ เดี๋ยวมาดูกันว่ามิกกี้เมาส์ที่เมียผมจะได้เป็นยังไง คืออะไร โอ้ เจ๊ก็มาไหนโชว์หน่อยดิ ว้าวละไมได้เหรอ
แล้วไม่ได้อันนี้มามาได้เข็มกลัด
โอ้ยหมามาเก่งจังเลยละไมเก่งจังเลยไม่ใช่หมามา
นี่ไงมันจะเป็นเกมให้เราไปปล่อยลูกบอลใช่ป่ะ แล้วก็ถ้ามันลงรูเนี่ยภายใน3รูอ่ะ แล้วก็จะได้ตัวนี้มา
อันนี้ละไมได้
อันนี้เราไม่ได้ อันนี้คือหมามาได้ <laughs> เท่ากัน700
ราคาเท่ากัน
เยน
แต่ละไมได้อันใหญ่
นายด้านใหญ่เพราะว่าของอาไมอ่ะลงบอลไงลูกบอลลงรู
อุ้ยละไมเก่งจังเลยลูกละไมทำไมเก่งอย่างเงี้ยเอามาหมามาใช้ไม่ได้เลย ไปดีกว่า กลับบ้านละ กลับกันดีกว่าทุกคน เดี๋ยวไปหาทีมงานหาสมาชิกก่อนคลิปนี้ขอปิดที่โตเกียวดิสนีย์ซี เป็นแยกหนึ่งคลิปไปเลยแล้วกันนะครับ ก็เก็บไว้ทำคลิปไว้ให้ตัวเองดูนั่นแหละ ไม่ได้ให้คนอื่นดู หรือใครจะดูก็ได้แล้วแต่แล้วกันนะ เจอกันใหม่กับครอบครัวตัวหมีในคลิปหน้านะครับ พรุ่งนี้เราก็จะไปเดินเที่ยวเดินชิลไป เรื่อยๆ ตามภาษาของเราเองนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วย ใครชอบก็ 2 ปีคลิป <laughs> 2 ปีต่อ1 EP โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย บาย